คลิปนี้ผมเอารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาฝากกันนะครับ เป็น Honda CR-V สองจุดสี่ อี ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบเก้า นะครับผม เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตรเข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผม รอการปรับสภาพอยู่ นี่ครับ ดูรายละเอียดภายในสภาพสวยกริบเลยนะครับ กุญแจ Smart Entry นะครับ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function รับสายวางสายได้มี cruise control คันนี้เพิ่งผ่านการเช็คศูนย์นะครับ ครั้งล่าสุดเดือนเมษาที่ผ่านมาเช็คครั้งที่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโล มีการตรวจเช็คแบตเตอรี่ แล้วก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สภาพสวยๆเลยนะ เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ ใครหาอยู่นะครับผมสีขาวแบบนี้ ไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับผม ไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มๆกันนะครับผม สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาฝากกันนะครับ เป็นแบรนด์ Honda บ้างนะครับ เราอยู่กับเจ้าตัว Honda CR-V สองจุดสี่ อี นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อ เจ็ด ที่นั่งปี สองพันสิบเก้า ตัวรถได้เป็นบอดี้สีขาวสีเดิมโรงงาน ไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีมานะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ ราคาถือว่าลงจากป้ายแดงเนี่ย เกินครึ่งล้านกันเลยทีเดียว ตอนนี้เหลือเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ดอกเบี้ยพิเศษสามารถใช้ได้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนคันนี้นะครับ เป็นรถที่หมดสัญญาเช่านะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาเข้ามา มีประวัติการเข้าศูนย์นะครับ ครั้งล่าสุดเข้าที่ หกหมื่น กิโลเมตรนะ แล้วก็คันนี้ผมลืมแจ้งเลขไมล์ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ รถใช้งานแค่ หกหมื่น กว่าโล เฉลี่ยปีนึงเนี่ยหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะ ใช้งานน้อยมากๆนะครับผม มาไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับผม กระจังหน้านะเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้พร้อมโลโก้ตัว H นะตัวโตๆเลย ไฟหน้า Full แอล อี ดี เต็มระบบนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับผมนี่สภาพสวยเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ มีการล้างแล้วแหละแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในขั้นตอนตามทำสปาอยู่ ดูที่ไฟหน้าเนี่ยใสๆเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกรถเพิ่งผ่านการทำสปากรอบป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เพราะว่ารถทุกคันถ้าเราสปาเสร็จพร้อมตั้งขายเนี่ยเราจะเปลี่ยนกรอบป้ายเป็นของเพชรยนต์ของเรานะครับ ผิวพรรณที่ฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม คันนี้มีการต่อภาษีให้นะครับ หมดปีอ่าหกแปด เดือนมิยอนะครับผมนะอย่างที่บอกคันนี้นะมันเป็นรถเช่าที่หมดสัญญาเรื่องการ service การพัฒนาเนี่ยสบายใจได้นะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับได้ไปเนี่ยเราสบายใจแน่นอน เพราะว่ารถมันผ่านการเข้าศูนย์แล้วก็ได้ไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีการเข้าศูนย์เขาจะมีการ track เลขไมล์อยู่แล้วนะครับผมเข้าศูนย์ครั้งล่าสุด หกหมื่น โล ตอนนี้รถวิ่งได้ประมาณ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะครับล้อแม็กนะครับเป็นลายนี้นะครับเป็น two-tone ปัดเงาขอบ สิบเจ็ด ได้ยางของกู๊ดเยียร์นะฮะยางกู๊ดเยียร์เดี๋ยวขออนุญาตเช็คปียางก่อนอ่านี่ครับปียาง ยี่สิบสอง นะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบห้า ดอกยางก็สภาพยังลึกๆเหลือๆอยู่นะ ไม่มีแบบไม่มีรอยแตกงานนะครับผม นี่ซุ้มล้อนะฮะสีดำแบบนี้เลยนะครับ เป็น เอส ยู วี ก็ยกสูงขึ้นมาหน่อยนะ เหมาะสมกับสภาพบ้านเราช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ ได้รถยกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ การขับขี่ก็จะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม กระจกมองข้างเขามาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะครับผมฟิล์มก็ ติดเรียบร้อยแล้ว น่าจะประมาณ หกสิบ รอบคันด้านหน้าสัก สี่สิบ นะครับผิวพรรณด้านข้างแถบนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ มีชายบันไดแบบแบบนี้มาให้นะครับ นี่ ชายบันไดเนี่ยครับ อย่างที่บอกมันจะเป็นฝุ่นๆนิดนึง อันนี้เป็นรอยคราบโคลนนะ น่าจะคือเมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็เลยมีโคลนมาบ้างนะครับ ก็ขับมารีวิวจะมีคราบโคลนไปบ้างนะต้องขออภัยด้วยนะเบาะหนังสีดำนะฮะปรับไฟฟ้าได้นี่นะครับเบาะสภาพสวยมากนะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับผมนี่ดูสภาพเบาะนะอบกระชับได้ดีนะครับผมผิวสัมผัสค่อนข้างดีเลยนะครับเบาะฝั่งผู้โดยสารเช่นเดียวกันนะสภาพสวยมากนะฮะ ไม่มีฉีกไม่มีขาด อันนี้คือรถยังอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพอยู่นะครับ อันนี้ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับผมแต่ว่าล้างจากภายนอกแล้วนะครับ แต่โดยรวมแล้วผมว่าสวยเลยน่าใช้มากนะครับผมแผงประตูเนี่ยก็เดิมนะไม่มีช้ำนะครับ เป็นวัสดุหนังที่บุนุ่มมา ของเขาได้กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง สี่ บานด้วยนะครับผมเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้ แผงประตูตกแต่งด้วยงานตรงนี้ก็เรียบหรูหรานะครับผมแล้วก็ฟิล์มนะครับอย่างที่บอกติดให้แล้วนะครับเป็นของลามิน่าด้วยก็ถือได้ถือว่าได้ฟิล์มเกรดดีไปด้วยนะครับ ซอกประตูนะฮะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับคมๆสวยๆนะครับผมฝาท้ายนะครับเปิดปิดไฟฟ้าตรงนี้ได้ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับมีปุ่ม Push Start Engine มาให้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆ ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะหนังไม่มีลอกไม่มีร่อน ขวามือนะฮะมีในส่วนของระบบ Cruise Control ให้นะครับซ้ายมือรับสายว่างสายแล้วก็ปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียง ขออนุญาตอ่ะเข้าไปนั่งด้านในนิดนึงนะครับดูที่แดชบอร์ดด้านบน สีไม่มีซีดไม่มีจางนะสภาพสวยกริบเลยนะครับผม ไฟนะสองแผนที่นะเป็นแบบ แอล อี ดี แสงสีขาวแบบนี้ด้วยนะครับดูหรูหราแล้วก็ส่องสว่างได้ดีมากขึ้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาต เช็คเลขไมล์นิดนึงว่าปัจจุบัน หกหมื่น กว่าๆนี่เท่าไหร่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวกดอีกทีนึง โอเคนะครับมาแล้ว เลขไมล์ตอนนี้ หกหมื่นหกพัน กิโลนะครับอันนี้คือนะครับประวัติการเข้าศูนย์เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแท็กมันจะมีแท็กอยู่ตรงนี้อ่านี่ครับ อ่าอีกอย่างหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับเข้าศูนย์ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี หกเจ็ด เข้าที่กิโลเมตรที่ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ก็หลังจากเข้าศูนย์ก็วิ่งมาได้อีกประมาณ ห้าพัน โลนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก่อนปล่อยอีกทีนึงเดี๋ยวผมให้ทีมช่างของผมดูแลแล้วก็ตรวจสภาพรถให้อีกทีนึงนะก่อนปล่อยคืออย่างที่บอกเราขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้รถทุกคันเราจะตรวจสอบให้หมดเลยนะครับแล้วก็ผมเป็นคนเช็คเองกับมือก่อนส่งช่างแล้วก็หลังจากที่ส่งช่างเสร็จก่อนส่งมือส่งถึงมือลูกค้าผมก็ต้องมาตรวจเช็คอีกรอบนึงนะครับไม่ต้องห่วงเลยซื้อแล้วก็ผมเนี่ยผมดูแลลูกค้าทุกคนนะฮะด้วย เต็มที่นะครับเหมือนดุจญาติมิตรนะครับผมพี่ๆสามารถโทรปรึกษาผมได้ทุกเมื่อนะครับใครจะจัดไฟแนนซ์นะครับก็ปรึกษาผมได้นะครับแต่ขอให้แจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนเดี๋ยวผมจะได้ส่งไฟแนนซ์ทีเดียวให้ผ่านนะครับจะได้ไม่ต้องติดแท็กซิ่งแล้วก็มาแก้งานกันนะครับอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะครับได้หน้าจอนะครับขนาดน่าจะประมาณแปดนิ้วนะมีในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วย นะครับผมนี่ก็มีเส้นสายการกัดระยะก็สามารถปรับเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ได้ด้วยนะครับก็ถือว่า ตอบโจทย์ดีเยี่ยมแล้วก็ ตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้แล้วก็เป็นแบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระนะสามารถปรับนะอุณหภูมิอีกฝั่งหนึ่งเป็นอุณหภูมิได้นะครับมันจะแยกซ้ายขวาเป็นอิสระได้เป็นแบบ Dual Zone นะครับเกียร์อัตโนมัตินะฮะเป็นแบบนี้เลยนะสวยมากนะครับผมแป้นเกียร์ไม่มีร่องไม่มีร่อนมีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮให้แล้วก็ Econ Mode โหมดประหยัดประหยัดน้ำมันนะครับ Power Outlet ตรงนี้ให้อีกหนึ่งจุดอีกโอ้โหครบครันนะครับเหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับที่วางแก้วสองใบนะครับแล้วก็ด้านล่างมี ยู เอส บี นะครับแล้วก็ช่อง ยู เอส บี สองจุดนะครับแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Power Outlet ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับคือผมบอกได้เป็นรถที่น่าใช้จริงๆของ CR-V อันนี้คือส่วนตัวนะส่วนตัวถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ผม ผมชอบ CR-V มากกว่า Fortuner เอาตรงๆนะครับผมนะอันนี้คือส่วนตัวเลยนะครับผมแต่ก็ชอบใครชอบมันไม่เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกานะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรถไม่ผ่านการชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อเล่มชำรุดสูญหายหรือว่าเปลี่ยนเครื่องมานะคันนี้ก็เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับผมก็พละกำลังเหลือๆนะครับเน้นใช้ออกต่างจังหวัดได้ในเมืองได้นะเครื่อง สองจุดสี่ เป็นขับระบบขับสอง นะเบาะนะด้านหลังแถวสองก็สภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะสภาพสวยสมบูรณ์เลย ตรงนี้ก็ดึงมาวางแขนวางแก้วได้ นะมีแอร์ตรงนี้ช่องแอร์ตรงนี้ให้แล้วก็ช่องชาร์จ ยู เอส บี อีกสองจุดตรงนี้ โอ้โหคันนี้คือแบบน่าใช้มากนะครับเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้จริงๆนะฮะเพดงเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยคราบสักยงสักยันต์ใดๆนะครับมีไฟส่องแผนที่นะเป็นแบบ แอล อี ดี ตรงนี้ให้อีกนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเบาะก็สำหรับน่าจะเหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆนั่งนะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเป็นคนตัวสูงอย่างผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยไม่เหมาะมันจะเข่าชันนิดนึงจะนั่งไม่ค่อยสบายนะเหมาะกับเด็กหรือว่าคนตัวเล็กนั่งนะครับหรือว่าถ้าไม่มีคนนั่งก็สามารถพับเบาะลงมาได้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะเดี๋ยวดูด้านข้างฝั่งนี้ก่อนนะฮะ ดูที่แผงประตูฝั่งนี้สภาพสวยนะของเขาไม่มีช้ำเลยนะตรงนี้ก็เป็นวัสดุหนังบุนุ่มสภาพสมบูรณ์เลยกระจกเป็นออโต้ด้วยนะครับผมมีลำโพงตรงนี้ให้แล้วก็แผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำฟิล์มก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับผม อ่ะแม็กหลังขวาสภาพสวยเช่นเดียวกันนะนี่ นะไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนแล้วก็ได้ยางกู๊ดเยียร์นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นสภาพดอกยางก็ยังลึกๆเหลือๆนะครับด้านท้ายอาจจะมี เปียกฝนไปบ้างเล็กน้อยนะเพราะว่าฝนมันสาดเมื่อคืนนะครับมีฝนสาดเข้ามานะครับผมต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้เช็ดรถก่อนรีวิวด้วยตรงนี้ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับมีกล้องมองหลังตรงนี้ให้นะฮะ ไฟเบรกสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนพร้อมตัวไร้ฝ้าให้เสาอากาศ shark fin นะครับเพดานสีเดิมโรงงานนะสีไม่มีซีดไม่มีจางรถไม่ได้มีการกลับหัวพลิกคว่ำมานะครับนี่ไฟเบรกสภาพสวยสมบูรณ์นะวันนี้ผมพาชมดิบๆเลยนะครับไม่ได้มีการแบบว่า เอาไปล้างเอาไปทำอะไรเลยนะฮะก็คือมาพามาชมสภาพดิบเลยเนี่ยฝาท้ายไฟฟ้ามันจะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ผมเปิดผมลืมแจ้งไปนะครับผม นะครับเบาะก็สามารถพับลงไปได้แบบนี้นะครับถ้าเราไม่มีคนนั่งแถวสามนะครับแต่กรณีที่ไม่มีคนนั่งก็ พับเบาะลงแบบนี้นะครับลาบไปแบบนี้เลยนะครับวางของได้นะครับเก็บสัมภาระได้นะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะนี่ตรงนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะครับมีล้อยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะฮะ นะเดิมเป็นอาร์ตเดิมนะฮะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะฮะ น็อตนะฝาท้ายเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าการชน นะเนี่ยครับเช็คเลยนะหัวน็อตเนี่ยเนี่ยปกติท้ายแต่ถ้ารถจะโดนเนี่ยก็จะโดนท้ายเนี่ยครับ คันนี้ก็ท้ายเดิมนะครับไม่ได้มีการชนการยุบตัวของตัวฝาท้ายนะครับอันนี้กดนะฮะกดค้างไว้กดปุ่มกดอย่างเดียวไม่ได้กดค้างนะก็ นะครับพับแบบนี้เลยนะเป็นแบบระบบไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยวมาดูแถบนี้กันบ้างนะครับผิวพรรณแถบนี้ ผิวพรรณแถบนี้ก็สีผิวสม่ำเสมอกันนะสวยเช่นเดียวกันนะครับผม แม็กหลังซ้ายสภาพสวยนะครับก็มี ตรงนี้ริ้วรอยอ่าเป็นคราบสกปรกนะครับไม่ใช่เป็นรอยขูดขีดตรงนี้ก็มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสามารถเก็บงานเอาไปขัดล้อแม็กได้นะครับผมตรงนี้ผมแจ้งไว้ก่อนบางทีเนี่ยเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จมันอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าเราจะคงสภาพเดิมให้ได้มากที่สุดเพราะว่าแต่ถ้าเกิดมีตรงไหนที่พี่ๆอยากให้ผมเก็บสีเก็บงานเพิ่มอันนี้คือแจ้งงานเพิ่มได้นะครับผมเพราะว่า คือลูกค้าบางคนก็ไม่อยากให้ทำอะไรเพิ่มเพราะว่าเขาอยากได้ความเดิมของตัวรถให้ได้มากที่สุดเพราะว่ารถเดิมสีเดิมมันก็ ดีเยี่ยมที่สุดแล้วนะครับผมอ่ะ มาดูที่แผงประตูฝั่งนี้สภาพสวยไม่มีช้ำนะครับวัสดุหนังสภาพสวยๆกระจกออโต้นะครับผมฟิล์มสภาพสมบูรณ์ของลามิน่า ซอกประตูนะครับด้านหลังซ้ายหัวน็อตคมๆแห้งๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขูดขีดจากประแจเครื่องมือช่างใดๆนะครับผมเช็คแล้วประตูหลังซ้ายไม่มีโดนไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีอุบัติเหตุมาอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแผ่นเพจตัวรถนะครับนี่ต้องมีทุกคันนะครับเลขเครื่องเลขตัวเลขเครื่องเลขเชสซี่นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมตรงรุ่นแน่นอนสามารถแคปตรงนี้นำเข้าไปตรวจสอบศูนย์ได้มันสามารถตรวจสอบประวัติการเข้าศูนย์ได้ด้วยนะครับสำหรับการที่เราจะนำเลขตัวนี้ไปตรวจสอบนะครับผมหรือว่าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทักมาหาผมนะครับเบอร์โทรผมด้านล่างคลิปพี่ๆสามารถโทรก็ได้แอดไลน์ก็ได้เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดนะครับหน้าเล่มไปให้ดูเพราะว่ารถทุกคันผมต้องแจ้งไว้ก่อนทางบริษัทผมซื้อสดเข้ามานะครับทุกคันสามารถโอนได้จริงนะครับไม่มีการโอนลอยนะครับโอนได้จริงหมดนะอ่ะมาดูโครงสร้างนะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อต คมๆสวยๆแล้วก็ด้านแก้มนะฮะนี่นะครับแก้มซ้ายแห้งๆแบบนี้ body เดิมๆ mark สีตามสีอยู่ครบ แผงประตูนะครับหน้าซ้ายสภาพไม่มีช้ำวัสดุบุนุ่มสภาพสวยนะครับผมฟิล์มลามิน่าสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมนี่คือรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ล้างน้ำเปล่าแล้วก็เอามาจอดไว้แล้วก็เมื่อคืนฝนตกก็เลยเปียกฝนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างไปชมกันครับ มาครับมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตรแล้วก็ซึ่งแน่นอนนะรถติดแก๊สเราไม่เอาเข้ามาแน่นอนคันนี้ต้องไม่เคยผ่านการติดแก๊สแน่นอนนะครับห้องเครื่องแห้งๆใสๆนะไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับเดี๋ยวตอนนี้เอาเราต้องไปทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับอันนี้คือสภาพดิบเลยเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแบตเตอรี่หน่อยนะครับแบตเตอรี่ปีหกเจ็ดนะครับผมเปลี่ยนมาให้เดือนเมษายนน่าจะเปลี่ยนตอนเมษายนที่ผมแจ้งไปเมื่อเข้าศูนย์ตอนที่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะที่เข้าศูนย์นะครับเปลี่ยนให้เมื่อปีนี้นี่เองนะครับก็ได้ไปแบบนี้ใช้กันยาวๆนะครับปีกว่ามีแน่นอนนะครับห้องเครื่องแห้งๆไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มนะเบ้าโช้คสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบ mark สีหัวน็อตอยู่ครบนะฝากระโปรงน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับสติกเกอร์แนบสนิทเรียบเนียนไม่มีแกะเกาใดๆนะครับ แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็รูกลมๆคมๆของฝากระโปรงนะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับเพราะว่าถ้ามีการชนหรือว่าการยุบตัวของฝากระโปรงนะฮะแน่นอนรูพวกนี้มันจะเสียรูปแล้วก็มันไม่มีเครื่องมือช่างใดๆหรือว่าเครื่องเป่าที่กลับมาขึ้นรูปคมๆแบบนี้ได้นะครับสติกเกอร์มอกเดิมนะครับผมไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสีนะครับแนบสนิทเรียบเนียนนะน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีแกะนะฮะอันนี้เป็นคราบฝุ่นเดี๋ยวขออนุญาตนี่นี่นะครับผมเช็ค นะเป็นเป็นสีดำเป็นฝุ่นนะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะทำสี mark สีตามสีตรงเบ้าโช้คอยู่ครบนะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานตรงเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับอันนี้คือพวกซีลพวกนี้เป็นซีลเดิมมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับซีลเดิมของโรงงานเป็นแบบนี้นะ ถ้ามีสีอื่นแทรกเข้ามาเนี่ยแสดงว่าไปทำสีมานะครับผมแล้วก็ตามจุด mark สีนะฮะจุดที่ต้องแกะเนี่ยเขา mark สีไว้หมดเลยไม่มีแกะไม่มีขยับ mark สีอยู่แบบครบๆแบบนี้หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับผมนะครับรายละเอียดตัวรถเนี่ยค่อนข้างชัดเจนพี่ๆน่าจะตัดสินใจได้บ้างนะครับหากชอบคันนี้หรือว่าอยากได้คันนี้นะฮะสามารถติดต่อเข้าหาผมได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับผมไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดียินดีให้บริการหมดนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทุกคันนะครับเดี๋ยวผมพาจัดไฟแนนซ์ให้นะครับออกรถได้ทุกอาชีพทักเข้ามาปรึกษากันก่อนมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ สถาบันการเงินนะครับผมเพราะว่าบางอาชีพเนี่ยอาจจะต้องเหมาะกับไฟแนนซ์นี้นะครับเดี๋ยวทักเข้ามาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมให้คำปรึกษานะครับแต่ว่าขอให้พูดความจริงมีเอกสารชัดเจนนะครับมาคุยกันได้นะครับผมแล้วก็รถทุกคันนะครับผมเช็คให้อย่างละเอียดนะครับก่อนส่งช่างหลังส่งช่างก่อนส่งมอบมือลูกค้าผมก็เช็คก่อนนะครับผมภาษีพรบมีให้ครบบริการฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงติดต่อหาผมได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าตัว Honda CR-V สองจุดสี่ อี นะฮะขับเคลื่อนสองล้อเจ็ดที่นั่งคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่ หกหมื่นเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ